เราทุกคนรู้นะครับว่าวาระสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว และเราจะเตรียมพร้อมกับวาระสุดท้ายนั้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราในการศึกษาพระคำของพระเจ้า แล้วก็ใช้เวลาในการใคร่ครวญพระคำของพระองค์เพื่อเราจะเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ กับผม ศาสนาจารย์วิชิตสมมาตรศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสันครับ และวันนี้ผมอยากจะชวนเราศึกษาพระคำของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์ บทที่ 6 ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 17 ครับ
วิวรณ์บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 17
และข้าพเจ้าเห็นพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงหนึ่งใน7ดวงนั้นและข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งในสี่ตนนั้นร้องเสียงดังเหมือนอย่างเสียงฟ้าร้องว่ามาเถอะ ข้าพเจ้าก็เห็น และนี่แน่ม้าสีขาวตัวหนึ่งออกมาผู้ที่ขี่ม้าตัวนั้นถือธนูและได้รับมอบมงกุฎ แล้วท่านก็ออกไปอย่างมีชัย และเพื่อจะได้ชัยชนะ เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สองข้าพเจ้าก็ได้ยินสิ่งมีชีวิตที่สองร้องว่ามาเถอะ และม้าอีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นม้าสีแดงสด ผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้ได้รับมอบหมายให้เอาสันติภาพไปจากแผ่นดินโลกเพื่อให้คนรบราฆ่าฟันกันและท่านผู้นี้ได้รับมอบดาบใหญ่เล่มหนึ่งเมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สามข้าพเจ้าก็ได้ยินสิ่งมีชีวิตที่สามร้องว่ามาเถอะ แล้วข้าพเจ้าเห็นและนี่แน่ ม้าสีดำตัวหนึ่งเข้ามาและผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้ถือตราชูแล้วข้าพเจ้าก็ได้ยินเหมือนอย่างเสียงพูดดังออกมาจากท่ามกลางสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้นว่าข้าวสาลีราคาลิตรละ1เดนาริอัน ข้าวบาเล่3ลิตรต่อ1เดนาริอันแต่เจ้าอย่าทำอันตรายน้ำมันและเหล้าองุ่น เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สี่ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตที่สี่ร้องว่ามาเถอะ แล้วข้าพเจ้าเห็นและนี่แน่ ม้าสีกะเลียวตัวหนึ่งผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้มีชื่อว่ามัจจุราชและแดนคนตายก็ติดตามมาด้วยพระองค์ทรงให้ทั้งสองนี้มีอำนาจเหนือแผ่นดินโลก1ใน4ส่วน ที่จะทำลายด้วยคมดาบด้วยความอดอยากด้วยโรคระบาดและด้วยสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดิน เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่ห้าข้าพเจ้าก็เห็นดวงวิญญาณทั้งหลายที่ใต้แท่นบูชาซึ่งเป็นวิญญาณของคนทั้งหลายที่ถูกฆ่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าและเพราะคำพยานที่เขายึดถือนั้นเขาทั้งหลายร้องเสียงดังว่าข้าแต่องค์เจ้านายผู้บริสุทธิ์และสัตย์จริงอีกนานเท่าใด พระองค์จึงจะทรงพิพากษาและแก้แค้นต่อคนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกซึ่งหลั่งเลือดของเรา แล้วพระองค์ประทานเสื้อคลุมสีขาวแก่พวกเขาแต่ละคน และทรงบอกให้พักต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง จนกว่าผู้ร่วมรับใช้และพี่น้องของเขาจะถูกฆ่าเหมือนอย่างพวกเขาครบจำนวน เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่6ข้าพเจ้าเห็นแผ่นดินไหวยิ่งใหญ่ ดวงอาทิตย์กลายเป็นสีดำมืดเหมือนกับเสื้อผ้าขนสัตว์ที่ใช้ไว้ทุกข์ และดวงจันทร์วันเพ็ญก็กลายเป็นเหมือนกับสีเลือด และดวงดาวทั้งหลายในท้องฟ้าก็ตกลงมาบนพื้นดินเหมือนกับต้นมะเดื่อที่ถูกลมแรงพัดจนผลที่ยังไม่สุกหล่นลงมาท้องฟ้าก็หายไปเหมือนกับหนังสือที่ถูกม้วนเก็บ และภูเขาทุกลูกและเกาะทุกเกาะก็ถูกเคลื่อนไปจากที่เดิมแล้วกษัตริย์ทั้งหลายในโลกพวกคนใหญ่คนโตบรรดานายทหารใหญ่ พวกเศรษฐีพวกผู้มีอำนาจและทุกคนทั้งที่เป็นทาสหรือเสรีชนต่างซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและโขดหินตามภูเขาพวกเขาร้องบอกกับภูเขาและโขดหินว่าจงล้มทับเราเถิดจงซ่อนเราไว้ให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ผู้ประทับอยู่บนพระที่นั่งและจากพระพิโรธของพระเมสสโปดกเพราะว่าวันสำคัญแห่งพระพิโรธของพระองค์มาถึงแล้วและใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้เล่า
เมื่อเราศึกษาพระธรรมวิวรณ์เราจะพบว่า มี เนื้อหา แล้วก็มีเรื่องราวที่ค่อนข้างยากต่อการตีความหมาย แล้วก็ยากต่อการศึกษาพอสมควรนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่ค่อยได้ยินนักเทศน์หรือว่าคนที่มาสอนพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์มากนักแต่ขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจและศึกษาพระธรรมวิวรณ์ให้ดีเพราะถ้าเราไม่เรียนรู้และไม่สอน ผู้สอนที่เทียมเท็จ และบรรดาคนที่มีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องก็จะนำสิ่งนี้ไปสอนอย่างผิดๆและทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างต่อเนื่องได้ เมื่อเราจะเรียนรู้จากพระธรรมวิวรณ์นะครับมีคนให้ ความคิดเห็นว่าเราควรจะตีความหมายไว้หลากหลายวิธีด้วยกัน อย่างน้อย5ทางที่บางคนจะตีความหมายพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์เช่นตีความหมายตามประวัติศาสตร์เล่าเรื่องตามประวัติศาสตร์ว่าเป็นอย่างไรนะครับเขาจะมีมุมมองเวลาที่พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องราวต่างๆก็จะตีความหมายตามประวัติศาสตร์นั้น บางคนตีความหมายตามอนาคตนิยมหรือกลุ่ม futurist นะครับก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยเขามองว่าเป็นเรื่องที่อนาคต ยังมาไม่ถึงและกำลังที่จะก้าวไปสู่อนาคตนั้น บางคนจะตีความหมายแบบเปรียบเทียบนะครับหรือบางคนใช้คำว่า idealist นะครับก็คือ มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระธรรมวิวรณ์ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์จริงหรอกแต่เป็นเพียงแค่ ไอเดียที่จะนำมาสู่การสอนหรือการ แนะนำบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับ บางคนอาจจะมองนะครับ ได้ตีความ ในพระธรรมวิวรณ์เป็นแบบ preterist หรือแบบประวัติศาสตร์บวกกับวรรณกรรมเมื่อเราอ่านประวัติศาสตร์ เมื่อเราอ่านวรรณกรรมเราก็จะสามารถอธิบายได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเมื่อยอห์นเขียนพระธรรมวิวรณ์ ยอห์นก็ประสงค์ให้คน อ่านณยุคนั้นได้เข้าใจด้วยถ้าอ่านและไม่เกิดประโยชน์กับคนยุคนั้นก็การเขียนก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับ การตีความหมายแบบที่5คือการตีความหมายแบบผสมผสานซึ่งคนในยุคปัจจุบันใช้วิธีการนี้เยอะทีเดียวนะครับ ก็คือ ใช้วิธีการตีความหมายแบบหลายๆวิธีรวมกัน ผมอยากจะชวนเรามาศึกษาในการ ตีความหมายพระคัมภีร์เล็กๆน้อยๆจากพระธรรมวิวรณ์บทที่6นี้ซึ่งถ้าเราเรียนรู้นะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่6พูดถึง ตราทั้ง6นะครับจริงๆแล้วเพราะว่าพูดถึงแค่6ในบทที่8จะพูดถึงตราที่7นะครับแล้วเวลาเราตีความหมายจึงเป็นเรื่องยากนะครับที่เราจะตีความหมายอย่างถูกต้องได้แต่เมื่อเราอ่านผมแนะนำว่าเราควรตระหนักถึงภาพรวมของพระคัมภีร์ด้วยตราดวงที่1ในพระธรรมวิวรณ์บทที่6ข้อ1ข้อ2เนี่ยพระคัมภีร์ได้พูดถึงม้าขาวผู้ที่ถือธนูและได้รับมงกุฎ ท่านได้มีชัยชนะ ตราดวงที่2อยู่ในข้อที่3ข้อที่4เนี่ยเป็นม้าสีแดงสดได้รับมอบ สันติภาพนะครับคือหมายความว่าให้ออกไปแล้วก็เขาจะได้รับดาบและออกไปทำสงคราม และได้รับชัยชนะ ในข้อที่5ข้อที่6เนี่ยพูดถึงม้าสีดำ เป็นตราดวงที่3นะครับดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอาหารก็จะราคาแพงมากขึ้นนะครับตราดวงที่4เป็นภัยพิบัติที่พูดถึงในข้อที่7ข้อที่8เป็นม้าสีเกลียว ผู้ขี่ม้าชื่อว่ามัจจุราชนะครับหรือจริงๆถ้าแปลตรงๆแปลว่าความตายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่คนที่ขี่ชื่อความตายเท่านั้นแต่มาพร้อมกับ ฮาเดสหรือเรียกว่าแดนคนตายมาด้วยนะครับและม้า สีกะเลียวนี้หรือตราดวงที่4นี้จะมีการทำลายของโลกไปถึง1ใน4ของโลก นะครับแล้วก็เกิดจากโรคระบาดอดอาหารคมดาบและก็สัตว์ร้าย ตราดวงที่5อยู่ในข้อที่9จนถึงข้อที่11นะครับ เป็นดวงวิญญาณที่อยู่ใต้แท่นบูชาเนี่ยนะครับก็จะเรียกร้องให้รีบเข้าสู่การพิพากษาเร็วๆนะครับพระเยซูคริสต์จึงมอบเสื้อสีขาวให้กับพวกเขาแสดงถึงความชอบธรรมและให้พวกเขารอ จนกว่าผู้ที่อุทิศตัวพลีชีพเนี่ยนะครับหรือเป็นคนที่รักพระเจ้าที่ยอมอุทิศตัว ที่ยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยจะเสียชีวิตจนครบจำนวน ตราดวงที่6พูดถึงพระธรรมวิวรณ์นะครับ บทที่6ข้อที่12ถึง17เนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหว เกิดดวงอาทิตย์ดับดวงจันทร์เป็นสีเลือด ดวงดาวจะตกลงมาบนโลกนะครับ แล้วก็ผู้คนจะซ่อนตัวไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ผู้ที่มีความมั่งคั่งหรือคนจะยากจน แต่พระคัมภีร์ได้ย้ำว่าไม่มีใครหนีพ้นการพิพากษานี้ไปได้นะครับนี่คือตราดวงที่6และตราดวงสุดท้ายคือดวงที่7เนี่ยจะอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อ1ถึง5นะครับ โลกจะเกิดความเงียบไปครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ทูตสวรรค์จะนำแตร7ดวงมานะครับ เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าใน ในเรื่องของตราทั้ง7แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไปตีความพูดถึงสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ว่าจะมีภัยพิบัติต่างๆว่าเกิดจากการพิพากษาของพระเจ้า สิ่งที่เราควรตระหนักและเตรียมให้พร้อม ผมคิดว่า ไม่ใช่เราไปดูว่าวันเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เราควรตระหนักคือเราควรรับมือ กับวาระสุดท้าย กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นอย่างไร พระคัมภีร์ได้แนะนำนะครับยอห์นบทที่16ข้อที่33ได้บอกว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยากแต่จงชื่นชมยินดีเถิดเพราะเราได้ชนะโลกแล้วพระเยซูคริสต์ได้บอกว่าให้เรารักษาความเชื่อและความหวังในพระเจ้าไว้สิ่งที่2คือให้เราอธิษฐานและพึ่งพาพระเจ้าในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ข้อที่7ย้ำว่าอย่ากระวนกระวายจงอธิษฐานด้วยการวิงวอนด้วยการขอบพระคุณอยู่เสมอ นะครับในพระธรรม2ทิโมธีได้บอกว่าให้เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะเป็นวิถีที่ถูกต้องในการเดินกับพระเยซูคริสต์ นะครับ แล้วก็คำแนะนำที่4คือให้เรารักษาชีวิตแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรในชุมชนของพระเจ้า พระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่24 25ได้บอกว่าให้เราพิจารณาดูแลกันและกันเพื่อกระตุ้นให้เกิดความรักและการทำดีอย่าละทิ้งการประชุมร่วมกันตามที่บางคนเคยทำ แต่จงหนุนใจกันและยิ่งทำเช่นนั้นมากขึ้นเมื่อเห็นว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ยิ่งวาระนั้นใกล้เข้ามา ให้เรายิ่งรักกันและกันดูแลกันและกันมากยิ่งขึ้นสุดท้ายนะครับพระคัมภีร์แนะนำอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่24ข้อที่42ถึง44บอกว่าให้เรา เฝ้าระวังอยู่ ให้เราเฝ้าระวังอยู่ พระคัมภีร์ย้ำบอกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนที่องค์พระเยซูคริสต์จะทรงเสด็จกลับมา และที่สำคัญพระองค์ตั้งใจนะครับว่าวันที่พระเยซูคริสต์จะทรงเสด็จกลับมานั้นเป็นวันที่เราไม่คาดคิด หรือ ยังไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวันไหนที่เราสามารถกำหนดได้เพราะฉะนั้นเปล่าประโยชน์ครับที่จะไปดูว่าวันไหนที่พระองค์จะมาแต่สิ่งที่พระองค์ย้ำกับเราคือให้เราเฝ้าระวังอยู่เสมอ วันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเป็นวันที่สำคัญนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญในวันนี้คือการที่เราได้เตรียมความพร้อมอยู่เสมอ รักษาความเชื่อและความหวังใจในพระเจ้าอธิษฐานพึ่งพาพระองค์เรียนรู้จากพระคำของพระเจ้ารักษาชีวิตกับความสัมพันธ์กับพี่น้องให้แน่นแฟ้นแล้วก็เฝ้าระวังอยู่เป็นสิ่งที่ ชีวิตเราจะเตรียมพร้อมสำหรับวาระสุดท้ายนี้อธิษฐานกับพระองค์ด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและนำความเข้าใจแก่เราเพื่อเราจะพร้อมรับมือกับวาระสุดท้าย ที่ กำลังใกล้ที่จะมาถึงขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ให้ชีวิตของเราพร้อมเสมอไม่ว่าสถานการณ์และวันเวลาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ เรายืนหยัดอยู่ในความจริงของพระเจ้าพึ่งพาและเชื่อวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาชีวิตของเราด้วยทางกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนรายการของ CGN ไทยนะครับก็ได้ผลิตรายการมากมายที่เป็นพระพรกับเราทั้งหลายท่านสามารถติดตามรายการต่างๆทางช่องทาง YouTube Facebook และสามารถมีส่วนร่วมโดยการคอมเมนต์อธิษฐานเผื่อและจะเป็นพระพรมากครับถ้าท่านมีส่วนถวายเพื่อจะนำมาใช้กับพันธกิจของพระเจ้าต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเรานะครับใจพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ